สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกล็ดธุรกิจเกี่ยวกับร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยว ซึ่งเป็นร้านบะหมี่ชื่อดัง มาดูกันเลยค่ะ ว่าใครนั้นเป็นเจ้าของร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยวกันค่ะ ร้านที่มีสาขาเยอะเหมือน 7-Eleven คงเป็นอื่นไม่ได้เลย นั่นก็คือชายสี่บะหมี่เกี๊ยว รู้ไหมว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวมีรายได้ถึงหลักร้อยล้าน ร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยวมีเจ้าของชื่อว่าคุณพันรบกำลา หลายคนอาจจะรู้จักแค่เป็นคนอีสาน ลูกชาวนา หรือคนรับจ้างทั่วๆไป และด้วยแนวทางการใช้ชีวิตแบบสู้ไม่ถอยไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทำให้วันนี้เขาได้กลายมาเป็นประธานกรรมการ บริษัทชายสี่บะหมี่เกี๊ยวจำกัด ผู้ผลิตเส้นบะหมี่และเจ้าของค่ะ ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนั้นก่อตั้งเมื่อปี 2537 ซึ่งคุณพันลบกำลา ประธานบริหารได้มองเห็นโอกาสทางการตลาดในรูปแบบระบบแฟรนไชส์จึงพัฒนาสูตรเส้นบะหมี่น้ำซุปของตัวเอง และสร้างระบบการกระจายสินค้าให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าแฟรนไชส์ได้ทั่วประเทศนั่นเองค่ะ จนปัจจุบันเป็นแฟรนไชส์บะหมี่เกี๊ยวที่มีสาขามากที่สุดกว่า 4,000 สาขาเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นยังแตกลายสินค้าออกเป็นแฟรนไชส์รถเข็นอีกหลายรูปแบบ เพื่อรองรับลูกค้าเช่นก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวมันไก่ โจ๊ก ต้มเลือดหมู ชายสี่บะหมี่ฮาลาล ชายสี่ชิ้นเนื้อ และชายัง ชานมไข่มุกเป็นต้นค่ะ ซึ่งชายสี่บะหมี่เกี๊ยวสามารถผลิตเส้นบะหมี่เพื่อส่งให้ลูกค้าแฟรนไชส์ได้มากกว่า 22 ตันต่อวัน และมีรถส่งสินค้าทั่วประเทศเป็นใยแมงมุม เพื่อให้บริการลูกค้าแฟรนไชส์ในทุกวัน หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วชื่อชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนั้นมายังไง สมัยก่อนคุณพันรบชอบดูหนังจีน โดยชื่อตัวละครองค์ชายสี่ซึ่งติดอยู่ในหัวเขามาโดยตลอด จึงได้เอามาเป็นชื่อชายสี่บะหมี่เกี๊ยวอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่ามีธุรกิจไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกทีนะคะ